สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้เซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางจากปู่ขุนแหละครับ ครับ แนวชุดของปู่ขุนชุดเต็มเพิ่นครับเนาะครับเนาะ ครับ ชุดต่องวดของเพิ่นครับ ชุดเต็มชุดเมื่อกี้นี่ของปู่ขุนก็เข้าเต็มๆแล้วครับเนาะ ครับ เพิ่นจับมา 1 ก็ 14 15 16 เพิ่นจับมาแบบนี้ สำหรับชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ติดตามไว้ครับ สำหรับชุดเต็มของปู่ขุนเพิ่นให้มาแล้วครับ ครับ เป็นชุดต่องวดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับ สำหรับปู่ขุนครับ ครับ เพิ่นมีหลายชุดหลายล็อกครับ ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ รัฐบาลงวดวันที่ 16 แหละครับ 16 พฤศจิกาเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะครับ เซียงยาก็หัวตะแล้วข้าวแล้วน้ำเป็นข้าวเจ้าครับ ครับ ข้าวเจ้าเนาะ ครับ เหลือข้าวใหญ่แล้วครับบัดนี้ ครับ ว่ากันไปเรื่อยๆครับ ตามฤดูกาลครับ เก็บเกี่ยวเนาะครับเนาะ ครับ ก็เฮ็ดไปนำ ลงคลิปไปนำครับ ก็บ่ได้ไปเอานำเพิ่นครับ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่ายากเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็เห็นความยากของเฮาอยู่ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ครับ อันนี้ก็สิใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ สำหรับข้าวใหญ่มันล่มครับ ครับ สู้ๆไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขก็สิลงไปให้ FC เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับ ครับ กดติดตามไปนะครับเด้อ ครับ กดไลค์กดแชร์นำนะครับ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับ ครับ นี่เป็นชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ชุดเต็มงวดที่แล้ว งวดวันที่ 1 พฤศจิกานะครับ ครับ ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 9 แหละครับ เข้า ตัววิ่งของเพิ่นก็ 6 แหละครับ เนาะครับเนาะ ตัววิ่งของปู่ขุน 6 กับ 9 ครับ ก็มันออก 9 เลขที่ออกก็เป็น 951 เนาะครับเนาะ 951 951 ครับ ก็ 63 แล้วครับ เนาะ ครับ ก็ถือว่ามาดีครับ สำหรับเลขปู่ขุนชุดเต็มของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ ชุดเต็มของปู่ขุนงามๆครับ ครับ 51 แล้วครับ ของเพิ่นเนี่ยครับ 5115 เนาะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 5 ครับ สำหรับ FC ผู้เข้ามาใหม่ก็พยายามจับเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขปู่ขุนก็จะมี 4 1 8 5 2 9 ครับ เลขหลักของเพิ่นสิมาจังซี่ครับนี่ ครับ เฮาจับเอาครับ มันเป็นเลขหลายตัวก็จริงครับ เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 9 ครับ ครับ เพิ่นจับมาให้เนาะครับเนาะ ครับ กับตัวนี้ก็ 2662 ก็เกือบเข้าแล้วครับ ถือว่าของเพิ่นนี่งามอยู่ครับ มา เดินดีเหรอครับ ชุดของปู่ขุนนะครับ เดินดีชุดเต็มครับ จับเอาเด้อครับเด้อ สำหรับ FC ผู้ใดมักครับ มันก็เลขหลายตัวก็จริงครับ แต่ว่าเฮาก็พยายามเบิ่งครับ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ชุดเต็มปู่ขุนล่ะครับ ครับ ชุดเต็มปู่ขุน ครับ ครับ ยืนยันเนาะครับเนาะ ของเพิ่นก็เข้างามๆ แล้วครับ ชุดเต็มปู่ขุนครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ชุดเต็มสำหรับปู่ขุนครับ ชุดเต็มของเพิ่น ชุดเต็มนะครับเด้อ เขียนผิดเขียนถูกแล้วบัดนี้ ชุดเต็มครับ ปู่ขุน ปู่ขุนนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 ล่ะครับ วันที่ 16 นะครับเนาะ วันที่ 16 พฤศจิกา 66 ล่ะครับ ครับ งามๆ เนาะครับ ชุดเต็มปู่ขุน เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่ ก็มาชุดแบบเดียวกันล่ะครับ สำหรับชุดเต็มนะครับเนาะ สำหรับชุดเต็มปู่ขุน ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทางช่องครับ ของปู่ขุนครับ ชุดเต็มปู่ขุนครับ ครับ ชุดเต็มปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นชุดนี้ก็มา 703 692 ครับ เอา 7 ครับ หลัก 7 70 70 73 73 76 ครับ เป็นหลัก เป็นหลักไปเด้อครับเด้อ ครับ 79 ครับ หลัก 7 ครับ เก้าอย่างเดียว ครับ 79 72 75 ครับ หลักศูนย์ที่นี่ครับ หลักศูนย์เด้อครับเด้อ 30 จับมา 30 06 06 09 9 09 09นะครับเด้อ เลข 9 09 ครับ 02 02 แล้วก็ 05 ครับ 05 เนาะครับเนาะ หลัก 3 ทีนี้ครับ หลัก 3 3 36 36 39 32 32 แล้วก็ 33 32 35 ครับ 35 35 35 เนาะครับเนาะ ครับ หลัก 6 ครับ หลัก 6 69 6 69 69 62 62 นะครับเด้อ 62 65 65 ครับ หลัก 9 9 92 95 25 ครับ หลัก 2 นะครับเด้อ ครับ เอาเป็นหลักเป็นหลักไปครับ ครับ สำหรับสูตรของปู่ขุนครับ สูตรเต็มของเพิ่น ชุดเต็มของเพิ่นครับ จับไปนะครับเด้อ ชุดเต็ม ชุดเต็มปู่ขุนครับ เพิ่นมาลักษณะนี้ครับ เฮาก็ไปจับเอา เลขวิ่งของเพิ่นครับ เลขวิ่งของเพิ่น เพิ่นให้ 0 กับ 5 ครับ วิ่ง เอาเลขวิ่งเพิ่นไปมาวิ่งก็ได้ครับ 0 กับ 5 ครับ ก็มีอยู่ 5 2 5 นะครับ 05 ครับ 0 กับ 5ครับเลขวิ่งเนาะครับ งามๆของปู่ขุน ชุดที่แล้วเพิ่นกับของเพิ่นกับเขา งามเนาะครับ มางามอยู่นะครับเนาะ ครับสำหรับเลขปู่ขุนครับ ชุดเต็มเด้อครับเด้อครับฝากไว้นำครับ ปู่ขุนแหละครับ ครับนี่เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับของปู่ขุน ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นกลมมาให้มีตัวใดแน่เพิ่นกลมให้เนาะครับเนาะ สำหรับกลุ่มของปู่ขุนก็มีอยู่25 95ครับเอาตัว กลมคือสิเอาเลข วิ่งของปู่ขุนไปจับเอาอยู่ในนี่ก็ได้ครับ95 05 05ครับ 05ซุ้มนี่เป็นตัวร่องครับ ตัวร่องเนาะครับเนาะครับ ตัวร่องของปู่ขุนมีอยู่06 06 93 39นะครับ ครับสำหรับเลขปู่ขุนครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับ FC ผู้เข้ามาใหม่ครับสิบ่เข้าใจปานใดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ วิ่ง0กับ5เลยครับเด้อ ครับตัวเลขครับ งามๆนะครับเนาะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับเพราะเป็นชุดเต็มของปู่ขุนครับสูตรต่องวดนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนก็ผู้ใดมักก็จังจัดนะครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ครับผ่านครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ก็มี73ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับสำหรับสุดเต็มของปู่ขุนครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะเสียงยาพาเลาะค่ะสิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อครับสุขๆหมานๆความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีเด้อครับเด้อครับให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะขอสวัสดีครับ